Fantastic.
แล้ว เป็นโหดโอ้โหทรมานแล้ว
ทำไมมันไม่มีเสียงวะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เนี่ยตอนนี้มาอยู่กับพี่แล้วแต่ไม่มีเสียง
พี่ไม่ต้องร้องนะ เพราะไม่เพราะอะไรถึงร้อง
มันต้องมาจากไมค์อันนี้แหละ
อย่า อย่าจับ
เรื่องไปเที่ยวสนุกไหม น่าไปนะจะตามไปมากเลย วิวสวยมากเลย
ขอโทษนะคะ
เดี๋ยวเราเปิดไมค์ ลำโพงเพื่อให้คนเราฟัง แข่งกันหรอ โยนแข่งกันหรอกับน้องต้องหรอหรอทุกวันเลยอ่ะ ใช่ไหมเป็นอะไรอ่ะขอได้เปล่า เด็กคน